สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำระบบออกใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปาของเทศบาลตำบลนาในนะครับผม ซึ่งระบบตัวนี้นะครับผมก็พัฒนาขึ้นจาก โปรแกรม Excel นะครับแล้วก็เขียนโค้ด VBA นะครับเพื่อให้ ระบบมีประสิทธิภาพนะครับผม ทีนี้เมื่อต้องการใช้โปรแกรมนะครับเราก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับ ที่ตัวโปรแกรมนะครับ ทีนี้ครับมันก็จะเข้ามายังหน้าต่าง ให้สตาร์ทนะครับตรงนี้ท่านก็คลิกตรง ปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มสตาร์ทนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าต่างหลักของระบบนะครับผม ก็เป็นระบบออกใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปาเทศบาลตำบลนาในนะครับผม ทีนี้ผมจะมาแนะนำเมนูด้านซ้ายนะครับ เมนูด้านซ้ายนี้นะครับเมนูแรกนะครับเป็นรูป หยดน้ำตรงนี้นะครับก็คือเป็นการกำหนดค่าน้ำประปานะครับเมื่อต้องการกำหนดค่าน้ำประปาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง อัตราค่าน้ำประปาใหม่นะครับเราก็เข้ามาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งเทศบาลตำบลนาในของเรานะครับก็ได้กำหนดค่าน้ำประปาเป็น3ระดับนะครับ หรือเรียกว่า อัตราก้าวหน้านะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่0หน่วยนะครับถึง20หน่วยนะครับก็ค่าน้ำประปาก็อยู่ที่5บาทนะครับหน่วยละ5บาทนะครับ แล้วก็21หน่วยนะครับถึง50หน่วยก็7บาทนะครับ แล้วก็ตั้งแต่51หน่วยขึ้นไปก็จะเสีย10บาทนะครับ ก็คือเป็นอัตราก้าวหน้านะครับถ้าใครใช้น้ำประหยัดก็ไม่เกิน20หน่วยก็จะเสีย5บาทแต่ถ้าใช้เป็น21 22หน่วยก็จะโดดขึ้นมาเป็น7บาทเลยนะครับ พวกตัวเลขพวกนี้แก้ได้นะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเทศบัญญัติใหม่นะครับกำหนดใหม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ทีนี้ค่าบริการทั่วไปก็10บาทนะครับ ค่าบริการรายเดือน10บาทนะครับ ส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับของเทศบาลของเราไม่คิดนะครับอันนี้ผมก็ทำเผื่อไว้ถ้าคิดก็ พิมพ์ลงนะครับว่า 7% หรือ 10% นะครับแล้วแต่ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ บันทึกข้อมูลนะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ปิดตอนนี้เราก็ปิดไปนะครับ ทีนี้มาดูเมนู ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นข้อมูลของแต่ละหมู่บ้านนะครับซึ่งเทศบาลตำบลนาในของเราก็ ดูแลนะครับบริหารจัดการประปานะครับ5หมู่บ้านด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยบ้านอุดงหมู่1บ้านหนองผือหมู่ที่2นะครับบ้านนาในหมู่ที่5บ้านหนองชวานหมู่ที่10แล้วก็บ้านผักกำพูหมู่ที่11นะครับ ส่วนในตรงปุ่มเมนูตรงนี้ก็เป็นการสรุปค่าน้ำประปารายเดือนนะครับระบบมันจะคำนวณให้ว่าเดือนนี้นะครับบ้านนี้ค่าน้ำเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เป็นกี่บาทนะครับแล้วก็จะสรุปยอดหน่วยที่ใช้ไปด้วยนะครับ รายเดือนเป็นรายปีนะครับ ส่วนในเมนูตรงนี้นะครับก็คือออกจากระบบเมื่อท่านทำงานเสร็จแล้วท่านก็มาคลิกปุ่มนี้เพื่อออกจากระบบหรือมาปิดตรงกากบาทตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะเพิ่มนะครับผู้ใช้น้ำรายใหม่ทำยังไงนะครับ เมื่อมีคนมาขอนะครับใช้น้ำรายใหม่แล้วก็เจ้าหน้าที่กองช่างของเราก็ไปทำการติดตั้งนะครับมาตรวัดน้ำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะส่งเรื่องนะครับให้กองคลัง เพื่อที่จะเพิ่มเป็นผู้ เพิ่มชื่อเป็นผู้ใช้น้ำรายใหม่นะครับก็ให้ท่านมาตรง แถบเมนูตรงนี้นะครับว่าท่านจะเพิ่มบ้านไหนเอาสมมุติว่าจะเพิ่มบ้านอูนดงหมู่ที่1นะครับสมาชิกผู้ใช้น้ำรายใหม่สังเกตไหมครับถ้าคลิกตรงนี้แล้วตรงนี้จะเป็นแถบสีเหลืองแสดงว่า แถบตรงนี้อยู่ในหน้าทำงานของบ้านอุนดงนะครับเดี๋ยว มาดูตรงนี้ครับเห็นไหมนะครับบ้านอุนดงหมู่ที่1จำนวนสมาชิกผู้ใช้น้ำนะครับตอนนี้มีอยู่102รายนะครับ แล้วก็มาดูแถบเมนูด้านบนนะครับจะเป็นเพิ่มข้อมูลออกใบแจ้งหนี้นะครับแล้วก็เลือกพศ เลือกเดือนได้นะครับว่าจะออกใบแจ้งหนี้เดือนไหนนะครับตัวนี้ก็คือแก้ไขทับลบข้อมูลผู้ใช้น้ำตรงนี้ค้นหานะครับในกรณีที่ ผู้ใช้น้ำมันเยอะนะครับหรือถ้าไม่เยอะก็เลื่อนหาได้ไปนี่นะครับ ซึ่งลำดับสุดท้ายก็102นะครับ ทีนี้ครับเมื่อท่านต้องการที่จะเพิ่มชื่อ ผู้ใช้น้ำรายใหม่นะครับให้ท่านมา คลิกตรงนี้นะครับเพิ่มข้อมูลผู้ใช้น้ำนะครับก็จะปรากฏฟอร์มขึ้นมานะครับให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ทีนี้มาตรงดูตรงนี้นะครับลำดับที่103ของเรามีอยู่102นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็น103ซึ่งระบบมันจะสร้างให้อัตโนมัตินะครับผมลำดับที่ตรงนี้ แล้วก็เลขที่ผู้ใช้น้ำตรงนี้ก็ระบบก็จะสร้างให้อัตโนมัติแต่ก็ให้แก้ได้นะครับผมไม่ได้ล็อกไว้ตัวนี้ มาดูตรงนี้นะครับรหัสผู้ใช้น้ำเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับแต่ละคนจะ มีรหัสไม่ซ้ำกันนะครับ N หมายความว่านาในนะครับย่อมาจากนาใน M นะครับย่อมาจากหมู่นะครับ01ก็คือหมู่1นะครับทับ103ก็ลำดับที่103นะครับ ตรงนี้ก็ชื่อนะครับ ท่านก็พิมพ์ลงว่าผู้ใช้น้ำรายใหม่ ชื่ออะไรนะครับ สมมุติว่าผมจะชื่อนาย ปะปานะครับ น้ำใส สะอาดนะครับอยู่บ้านเลขที่นะครับ สมมุติว่าอยู่บ้านที่555นะครับ หมู่ที่1นะครับบ้านอุ่นดงนะครับ ตรงนี้นะครับสถานะการใช้น้ำนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่3ตัวนะครับ เมื่อท่านมาขอใช้น้ำนะครับเราก็จะเลือกตรงติ๊กตรง สมาชิกผู้ใช้น้ำนะครับท่านก็จะเป็นสมาชิกผู้ใช้น้ำนะครับแต่ในกรณีที่ว่ายกเลิกชั่วคราวยกเลิกถาวรนี้เอาไว้ตอนที่ท่าน มายกเลิกนะครับเราก็จะเปลี่ยนสถานะให้ท่านนะครับ ส่วนขนาดของมิเตอร์นะครับหรือมาตรวัดน้ำนะครับ ก็มีให้เลือกหลายขนาดนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปนะเราก็กำหนดให้ติดตั้งอยู่ที่1/2 นิ้วนะครับผม ก็คือขนาด4หุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับเลขประจำมิเตอร์ตรงนี้นะครับ มันจะระบุไว้ในตัวมิเตอร์นะครับผม ซึ่งเจ้าหน้าที่ประปาของเราออกไปติดตั้งก็จะจดเลขประจำมาตรวัดน้ำมาแจ้งให้ ฝ่าย กองคลังด้วยนะครับฝ่ายจะเก็บรายได้นะครับ สมมุติว่าเลขประจำมิเตอร์ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับหน่วยมิเตอร์ล่าสุดหมายความว่า ถ้าเป็นมิเตอร์หรือมาตรวัดน้ำใหม่นะครับที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ หน่วยมิเตอร์ล่าสุดก็จะเป็น0นะครับ เป็น0ทีนี้นะครับวันที่ขอใช้น้ำนะครับสมมุติว่าผมเป็นวันที่ สมมุติว่า วันที่1สิงหานะครับสมมุติว่ามาขอใช้น้ำวันที่1สิงหา66โอเคอันนี้ ยกตัวอย่างให้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คลิกบันทึกนะครับผม ระบบก็จะเพิ่มข้อมูลให้อัตโนมัตินะครับสังเกตตัวนี้ก็จะเป็นลำดับที่103นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นที่104ลำดับ แล้วถ้าท่านต้องการที่จะเพิ่มชื่อผู้ใช้น้ำอีกนะครับท่านก็ พิมพ์ชื่อลงแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้ผมจะสาธิตเพียงคนเดียวก่อนนะครับ เมื่อท่านเพิ่มข้อมูลเสร็จท่านก็ปิดนะครับ ทีนี้นะครับถ้าท่านต้องการแก้ไขล่ะครับในกรณีที่ว่าอาจจะพิมพ์ชื่อผิดพิมพ์บ้านเลขที่ผิดมาตรวัดน้ำผิดนะครับ ท่านให้ท่านมา ติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับแก้ไขทับลบข้อมูลผู้ใช้น้ำนะครับ คลิกมันเป็นแถบสีเหลืองก่อนนะครับ แล้วท่านก็เลื่อนหานะครับหรือถ้ามันเยอะนะครับท่านพิมพ์รหัสผู้ใช้น้ำตรงนี้นะครับ รหัสผู้ใช้น้ำเป็นรหัส เท่าไหร่นะครับท่านก็พิมพ์หานะครับ ในกรณีที่มันมีเยอะนะครับ แล้วท่านก็ คลิกตรงแว่นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับระบบมันก็จะค้นหาให้นะครับมันจะ แถบสีให้แบบนี้นะครับลำดับที่103นะครับเมื่อท่านต้องการแก้ไขก็ให้ท่าน double click นะครับ double click มันก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาให้ท่านแก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะแก้ไขบ้านเลขที่ผิดนะครับ456นะครับ หรือในกรณีที่มีการยกเลิกนะครับยกเลิกชั่วคราวนะครับเราก็มาติ๊กตรงนี้ว่าเปลี่ยนแปลงสถานะผู้ใช้น้ำหรือว่า ยกเลิกถาวรนะครับแบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านยังใช้น้ำอยู่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนสถานะนะครับเปลี่ยนเฉพาะ บ้านเลขที่ผิดนะครับเสร็จแล้วท่านก็บันทึกนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนให้ไหมครับ4 5 6ทีนี้ถ้าท่านต้องการลบล่ะครับ สมมุติว่าจะลบคนนี้ออกจากระบบเลยนะครับ ท่านก็มาติ๊กตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตรงแก้ไขหรือลบข้อมูล แล้วท่านก็ดับเบิลคลิกที่รายชื่อที่ท่านจะลบนะครับ เสร็จแล้วท่านก็มาเมนูตรงนี้นะครับ ลบข้อมูลนะครับติ๊กมันก็จะขึ้นมาถามเองว่า คุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการลบข้อมูลออกจากระบบถ้าเราไม่ต้องการลบเราก็คลิก no แต่ถ้าเรามั่นใจแน่ใจแล้วเราจะลบเราก็คลิกตรงนี้นะครับ ระบบก็จะทำการลบข้อมูลนะครับ ถ้าข้อมูลเยอะมันก็ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าระบบจะเรียงลำดับเลขที่ให้ใหม่ด้วยนะครับลบข้อมูล จากระบบเห็นไหมครับ ก็เหลือ102 2รายนะครับ ก็ทำการลบข้อมูลออกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการออกใบแจ้งหนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ให้ท่านมาติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับคำว่าออกใบแจ้งหนี้ค่าน้ำนะครับ แล้วท่านก็เลือกนะครับ ว่าท่านจะเลือกเดือนไหนนะครับ ที่จะออกใบแจ้งหนี้สมมติว่า เดือนนี้แหละครับจากสิ้นเดือนนี้ละเราจะออกใบแจ้งหนี้เดือนกันยาเนี่ยครับก็คือค่าน้ำเดือนกันยานี่แหละครับ ตรงนี้ก็เลือกพศนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็พศ2566นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็มาดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกรายชื่อ รายชื่อคนไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านจะออกตั้งแต่คนที่1นะครับ ท่านก็ดับเบิลคลิกตั้งแต่ลำดับที่1เลยนะครับ ผมคลิกนะครับ ตรงนี้เลขที่ใบแจ้งหนี้ก็จะขึ้นลำดับที่1ให้อัตโนมัตินะครับ ผม แต่ถ้าท่านไปคลิกอันดับที่4แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นอันดับที่4ให้นะครับ แต่ผมแนะนำให้นะครับ ถ้าจะออกใบแจ้งหนี้นะครับ อยากให้ออกเป็นคนแรกไปเลยนะครับ ไล่มาอันดับคนแรกนอกจากท่านมีเยอะแล้วท่านค้างไว้ออกไปได้50 60ท่านก็จดหมายเลขไว้ แล้วพรุ่งนี้ท่านก็มาออกอีกเป็น51 52นะครับ แต่ทีนี้ผมก็ออกไล่ตั้งแต่หมายเลข1เลยนะครับอันดับที่1นะครับ เลขที่ผู้ใช้น้ำนะครับ NM 01/001ก็คนที่1นะครับ ตรงนี้มาดูตรงนี้นะครับ วันที่แจ้งหนี้นะครับ สมมุติว่าเราออกเดือนกันยา ครับจะเก็บค่าน้ำเดือนกันยาเนี่ยนะครับ ผมเราก็จะแจ้งหนี้ วันที่1นะครับ เราก็มาเลือกเดือนนะครับ เป็นตุลาคมนี้นะครับ หรือมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับว่าเราจะแจ้งเดือนไหนนะครับ คลิกนะครับเห็นไหมนะครับ มันจะขึ้นพศนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ท่านก็จะแจ้งวันที่1ท่านก็ติ๊กตรงนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตุลาคมนะครับนะครับ1ตุลาคมนะครับ ตรงนี้วันครบชำระถ้าเราแจ้งวันที่1เรา ก็คือในเทศบัญญัติเราจะระบุว่าไม่เกินวันที่10ของเดือนนะครับ ก็คือ ของเดือนตุลาก็คือวันที่10เนี่ยนะครับ ผมเราก็เลือกวันที่10นะครับ นี้ตรงนี้เห็นไหมครับ ชื่อผู้ใช้น้ำนะครับ ส่วนบ้านที่อยู่นะครับเดี๋ยวก็มาเพิ่มทีหลังได้นะครับ ตอนแก้ไขข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็บ้านอุดมหมู่ที่1ตรงนี้จะเป็นบ้านเลขที่นะครับ ตรงนี้ข้อมูลการใช้น้ำวันเดือนปีที่อาจนะครับ ท่านก็ระบุนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ช่างคนจดมาตรวัดน้ำระบุด้วยว่าจดมาตรวัดน้ำมาวันที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ก็ได้มีแนวทางปฏิบัติก็คือเราจะจดมาตรวัดน้ำนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 25 นะครับ ก็จะ ไปแต่ละบ้านเลยครับว่าบ้านไหนวันที่เท่าไหร่นะครับ จะจดไว้ในหัว ใบจดมาตรวัดน้ำด้วยนะครับสมมุติว่าเราไปจดมาตรวัดน้ำวันที่ 25 กันยานะครับ เราก็เลือกเป็นวันที่ 25 กันยานะครับ ทีนี้นะครับไอ้ตัวนี้มันก็จะดึงมาอัตโนมัตินะครับ สมมุติว่าเราจะแจ้งหนี้เดือนกันยานะครับ กันยา6มันก็จะดึงมาตรวัดน้ำเดือนสิงหานะครับ เดือนก่อนนะครับครั้งก่อน เราขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ แต่ตรงนี้ก็แก้ได้นะครับถ้าเราจะแก้ก็พิมพ์แก้ลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะให้ระบบมันดึงเดือนสิงหามาอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ครั้งนี้ก็หมายความว่าครั้งวันที่ 25นะที่เราไปจดนะครับ ว่ามาตรวัดน้ำของเรา มัน ขึ้นกี่หน่วยนะครับ สมมุติว่า ไปจดแล้วนะครับ มันขึ้นเป็น287นะครับ ขึ้นเป็น287ก็ ระบบมันจะคำนวณให้เลยนะครับ ว่าหน่วยที่ใช้ก็คือ 40 หน่วยนะครับเอาตัวนี้มาหักลบกัน 40 หน่วย ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ 40 หน่วยเนี่ยมันเกิน 20 หน่วยใช่ไหมครับ มันอยู่ระหว่าง 21 ถึง 50 หน่วย มันก็เลยโดดมาตรงช่องนี้นะครับ ช่องเสีย 7 บาทนะครับ ก็เอา 7 คูณ 40 หน่วยก็เป็น 280 บาทเลยนะครับ แต่ถ้า เลย 40 หน่วยมาเป็น 51 มันก็จะโดดมาตรงนี้นะครับ เป็นหน่วยละ 10 บาทเลยนะครับ ทีนี้มันอยู่ที่ 280 บาทครับผม ทีนี้ค่าบริการทั่วไปตอนที่เรากรอกข้อมูลตั้งค่านะครับ มันก็จะดึงมาคำนวณให้นะครับ ก็คือ 10 บาทนะครับ ค่าบริการทั่วไปคือ หรือค่าใช้น้ำอย่างต่ำนะ10 บาทนะครับ เป็นค่าบำรุงนะครับ ส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มก็0นะครับ เพราะว่าเราไม่คิดภาษีมูลค่าเพิ่มก็เป็น0 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ รวมเงินครั้งนี้นะครับ ก็หมายความว่ารวม 280 บาท รวมค่าธรรมเนียมนะครับ 10 บาทก็เป็น 290 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ค่าน้ำค้างชำระนะครับ สมมุติว่า ถ้าเดือนที่แล้วท่านยังไม่จ่ายนะครับ เจ้าหน้าที่เราก็จะ บวกเข้าไปด้วยนะครับ เดือนที่แล้วสมมุติว่าเป็น 150 บาทนะครับ มันก็จะบวกครั้งนี้แล้วก็เดือนก่อนเข้าไปเป็น440 บาทแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็ ปริ้นนะครับ แต่ว่าผมให้แนะนำเป็นเซฟเป็นไฟล์ PDF นะครับ แล้วค่อยมาปริ้นทีหลังนะครับ มันถึงจะทำงาน ได้ง่ายนะครับอย่างเช่นนี้นะครับ ผมก็จะเซฟเป็น PDF นะครับ ส่วนเซฟเป็น PDF นะครับแต่ถ้าเป็นรายชื่อแรกนะครับ ระบบมันจะถามว่า คุณจะเซฟไว้โฟลเดอร์ไหนนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้สร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็พิมพ์ลงนะครับว่าสมมุติว่า ค่าน้ำ ประปานะครับ กันยายน 2566แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกนะครับแล้วก็สร้าง โฟลเดอร์อีกตัวไว้อีกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น หมู่นะครับสมมุติว่าเราเดือนกันยายนแล้วนะครับ2566แล้วตัวนี้ก็เป็นหมู่1นะครับท่านก็พิมพ์หมู่1ลงไปนะครับแล้วท่านก็ดับเบิลคลิกนะครับเข้ามาข้างในแล้วก็ ตรงนี้บันทึกมันจะตั้งชื่อให้อัตโนมัตินะครับลำดับที่1นายนพรัตน์เรืองเดชนะครับมันจะเซฟชื่อแล้วก็ลำดับให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้มันก็เซฟให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ เซฟเสร็จนะครับท่านก็คลิกลำดับถัดไปนะครับ ลำดับที่2นะครับ นายปัทวีมาลาจันทร์นะครับอนุโลมหมู่ที่1นะครับ ตัวนี้ก็มาว่าน้ำครั้งก่อนนะครับ357นะครับเราก็ครั้งนี้เท่าไหร่นะครับ ครั้งนี้389นะครับอยู่ที่32หน่วยนะครับตกยูนิตละ7บาทก็270บาทนะครับ รายนี้ไม่ได้ค้างค่าน้ำนะครับเราก็พิมพ์0นะครับตรงนี้เราก็พิมพ์0นะครับมันก็เป็นแค่234บาทนะครับตรงนี้เราก็เซฟนะครับเห็นไหมนะครับมันก็ลำดับที่1ตรงนี้ก็เป็นลำดับที่2เราก็เซฟนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็คลิกนะครับเป็นลำดับที่3ขึ้นมานะครับ สมมติว่าตรงนี้180ใช้2หน่วยประหยัดนะครับก็ ตกอยู่ที่10บาทนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียม10บาทก็เป็น20บาทหลังนี้ใช้ประหยัดนะจ่ายแค่20บาท เราก็คลิกเป็นลำดับที่3นะครับนายประกายวงพันธ์ บันทึกเสร็จแล้วก็คลิกเลื่อนนะครับเป็นลำดับที่4นะครับ นายลานนะครับ ครั้งก่อน230หน่วยครั้งนี้250หน่วยนะครับ ก็เป็น20หน่วยก็100บาทนะครับบวกอีก10บาทเป็น110บาท ไม่ได้ค้างนะครับ ไม่ได้ค้างค่าน้ำก็0บาทนะครับเสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ ท่านก็ทำบันทึกไปเรื่อยๆนะครับเป็น รายที่5นะครับ รายที่5ก็65บาทไม่ได้ค้างค่าน้ำนะครับแล้วก็บันทึกนะครับ เป็นรายที่5นะครับ ทำไปเรื่อยจนเสร็จลำดับที่102นะครับถ้าท่านทำไปถึงลำดับที่102นะครับ สมมุติว่าท่านทำไปลำดับที่102นะครับสมมุติว่าท่านทำตรงนี้นะครับ สมมติว่าค่าน้ำเดือนนี้นะครับตรงนี้ไม่ได้กรอกถ้าไม่มีข้อมูลเราก็สามารถกรอกลงได้นะครับเห็นไหมนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เตรียมข้อมูลไว้ ค่าน้ำไม่ได้ค้างนะครับก็บันทึกนะครับ ก็ลำดับที่102สมมุติว่าลำดับที่102นะครับแล้วเราก็คลิกลำดับถัดไปนะครับมันจะขึ้นมาเตือนเราว่าดำเนินการครบแล้วไม่มีลำดับที่103แล้วเราก็คลิกK นะครับแล้วก็เราก็ไปทำหมู่2นะครับหมู่2หมู่2ก็ไล่มาที่ลำดับที่1นะครับไปเรื่อย จนกว่าเราทำไปเรื่อยบางครั้งเราอาจจะทำไปถึงลำดับที่50นะครับเราไปทานข้าวนะครับเราก็จดลำดับไว้นะครับลำดับที่50หรือลำดับที่100อย่างนี้นะครับ สมมติลำดับที่70อย่างนี้นะครับ แล้วเราจะมาทำลำดับที่71เราก็มาคลิกลำดับที่71แล้วเราก็มาใส่ข้อมูลกรอกต่อไปนะครับผม เสร็จแล้วก็ทำหมู่5หมู่10หมู่11ไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเซฟได้นะครับ เซฟรายชื่อนะครับเป็นไฟล์ PDF หรือเซฟเป็น Excel หรือดูตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับชื่อผู้ใช้น้ำนะครับ ก็สามารถปริ้นออกมารายงาน ผู้บังคับบัญชาได้นะครับ เห็นไหมนะครับ ตรงนี้สามารถปริ้นได้นะครับ เช่นหมู่หนึ่งเนี่ยก็ จะดูข้อมูลก่อนปริ้นนะครับรายชื่อผู้ใช้น้ำประปาบ้านอุดมหมู่ที่1ว่ามีกี่รายก็ปริ้นออกมาได้นะครับ หรือจะเซฟเป็นไฟล์ Excel นะครับก็สามารถเซฟออกมาได้รายชื่อผู้ใช้น้ำประปาหมู่หนึ่งนี่นะครับผม หรือเซฟเป็น PDF นะครับก็จะเป็นรายชื่อผู้ใช้น้ำนะครับสมมติว่าผมจะเซฟไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมก็เซฟนะครับ รายชื่อผู้ใช้น้ำประปาหมู่ที่1นะครับ ส่วนสรุปตารางนะครับ สรุปค่าน้ำประปารายเดือนนะครับลองคลิกดูนะครับ ตรงนี้จะสรุปให้เลยนะครับว่าให้เราเลือกปีพศนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่66นะครับ67ก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับ สมมติว่า66นะครับ มันก็จะไล่มาแต่เดือนมกราคมกุมภามีนาถึงเดือนธันวานะครับมันก็สรุปนะครับเดือนกันยาเห็นไหมล่ะครับหมู่หนึ่งเนี่ย829 บาท หมู่2 20 บาทแบบนี้นะครับรวมแล้วเป็น849 บาทอย่างนี้นะครับ แล้วก็รวมทั้งหมดนะครับ แถวนี้นะครับเป็น ตั้งแต่ หมู่1ถึงหมู่11นะครับ849 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นจำนวนหน่วยที่ใช้นะครับบ้านอุดมกี่หน่วย125 หน่วยนะครับ รวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ หน่วยก็คือลูกบาศก์เมตรว่าใช้น้ำไปกี่ลูกบาศก์นะครับเราก็ปริ้นออกมาให้ผู้บังคับบัญชาดูได้นะครับว่ารายได้แต่ละเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับสรุปง่ายนะครับ ระบบมันจะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับ เพียงแค่ท่านกรอกข้อมูลนะครับ แล้วเดือน สมมุติว่า ท่านจะกรอกเดือน ค่าน้ำเดือนตุลานะครับท่านก็คลิกเดือนตุลาแล้วท่านก็ ออกใบแจ้งหนี้เดือนตุลานะครับแล้วระบบมันก็จะเอาเดือนกันยานะครับเลขข้างก่อนขึ้นมาดึงข้อมูลมาอัตโนมัตินะครับแล้วเราก็กรอกนะครับกรอกข้อมูลไปนะครับ ก็เป็นการออกใบแจ้งหนี้ รู้สึกว่าจะสะดวกมากขึ้นนะครับหลังจากที่เราใช้การเขียนนะครับ ทีนี้จากจะออกจากโปรแกรมก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ระบบมันขึ้นแจ้งเตือนเราก็บันทึกนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับเสร็จกระบวนการออกใบแจ้งหนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับค่าน้ำเนี่ยนะครับผมค่าน้ำประปานะครับกันยา66นะครับของหมู่หนึ่งนะครับ มีกี่รายอย่างนี้นะครับเราก็ มาปริ้นทีหลังนะครับ ปริ้นโดยใช้กระดาษ A6 นะครับ 1/4นะครับของกระดาษ A4 นะครับ เห็นไหมนะครับรายที่1นะครับนายนพรัตน์นะครับ แจ้งหนี้วันที่1นะครับวันครบวันที่10นะครับ จดวันที่25กันยานะครับเลขข้างก่อน247ข้างหลัง287 40หน่วยนะครับเป็น280ค่าบริการทั่วไป10บาทนะครับ ภาษีไม่มีครั้งนี้290ค้างชำระ1เดือนนะครับ110บาทรวม440บาท ตรงนี้ก็จะมีแจ้งว่าท่านต้อง มาจ่ายวันที่2ถึงวันที่10นะถ้าครบกำหนด เลยถึงวันที่7ท่านอาจจะถูกระงับการใช้น้ำนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น QR code ระบบแจ้งซ่อมนะครับ ท่านก็ปริ้นนะครับก็ไล่ ปริ้นนะครับเรียงมาเรื่อยนะครับอันดับ1อันดับ2นะครับท่านก็ปริ้นมาเรื่อยนะครับ จนครบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อผู้ใช้น้ำที่ท่านเซฟเป็นไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็นำเสนอผู้บังคับบัญชานะครับ เห็นไหมนะครับมีความสวยงามนะครับ นี้ก็จะ มอบให้กองคลังนะครับระบบตัวนี้เอาให้กองคลังไว้ใช้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ